ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบวันของมาดามยู วันที่ 17 พฤศจิกายน 2568 แนวทางหุ้นนิเคอิวิ่งรูด 0 กับ 2 เจาะ 01 03 05 เน้น 04 เจาะ 21 24 25 เน้น 23 ชุด 3 ตัว 602 แนวทางหุ้นจีนวิ่งรูด 6 กับ 7 เจาะ 61 63 64 เน้น 65 เจาะ 71 74 75 เน้น 73 ชุด 3 ตัว 867 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งวิ่งรูด 2 กับ 3 เจาะ 20 21 26 เน้น 24 เจาะ 30 34 36 เน้น 31 ชุด 3 ตัว 532 แนวทางหุ้นไต้หวันและหุ้นเกาหลีวิ่งรูด 0 กับ 5 เจาะ 01 02 04 เน้น 06 เจาะ 51 54 56 เน้น 52 ชุด 3 ตัว 705 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยมาดามยู
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ